อะไร นี่อะไร Speak speak
อ้าว
จมูก จมูกภาษาอังกฤษว่าไง
อืม
นี่อะไร one two four
ผิด
เย
ที
้
O
สี่
O
วงกลม circle นี่อะไร สี่เหลี่ยม square เหรอ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร
ไทไอโก
ว้าว 5 five three 3กระเป๋าหนึ่งใบ one เอาตัวไหนอีก เอามา
เอ้า
เอามา
จบแล้วอ่ะ
จบแล้วเหรอ ไม่มีอยู่เนี่ย ยังไม่จบเลยเนี่ยผลงานเทอมแล้วเนี่ย เอ้า ปิดเทอมแล้วมาทบทวน
จุดจอน
หมายของเธอเอาอะไรมาโชว์ผลงานเรียน1 ปี นี่ผลงานเต็มๆเลยนี่ที่เรียนมา
อันนี้ไม่ใช่คนนี้
นี่ของพลอย ผลงานน้องพลอยนะฮะเนี่ยฝีมือนาง เรียนมา1 ปี ได้อะไรบ้าง1 ปีอนุบาล1ได้อะไรบ้าง เอาพูดมา โชว์ผลงาน ปีหน้าขึ้นอนุบาล2เหรอ เทอมหน้า อันนี้อนุบาล1นะเนี่ย ผลงานอนุบาล1เป็นตึ้งเลย ปังเลยนี่เยอะแยะเลยเนี่ย อนุบาล1โอ้ยเยอะเลย โอ้ย อันนี้นางทำได้หมด มีอะไรบ้างจะมาโชว์ นี่ผลงานนาง ธันดาริน อยู่จะเอาอะไรมาโชว์ ปิดเทอมต้องเอามาดูนะ มาย้อนมาทบทวนว่าเราเรียนอะไรไปบ้าง เราจะได้ไม่ลืม ผลงานนาง1 ปี
ไม่ก็ทำเอง มาเล่นมังกรกันไหม
ไหนมังกร นี่เหรอมังกรเธอ ไหนมังกรเล่นให้ดูก่อน
ป๊า ป๊าป๊ามานี่
เอ๊ะ
มานี่
ให้ถ่ายรูปหน่อยสิ
ถือหางมัน
ถือหางแบบไหน อย่างนี้เหรอ
ไปไปไป
ไปแตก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 มังกรเหรอมังกรเชิดมังกรเชิดมังกร
ไปเร็วคนจะ เรียกอาทีนี้ก็เล่นกัน
เอ๊ะ อะไรอีก ไอ้ก๊อฟ เอาจัดสนามนายสนามจัดสนาม ตีกอล์ฟเอา
แต่พี่ก็เอา ฉันเยอะหน่อย
ไปจัดนายสนามจัดสนามเลยฉันจะรอดู เอาสนามมา ไม้มา เย้ จัดสนามนายสนาม เคลียร์สนาม ไหนเอามาตั้ง ไหนอะไรจะเอาอะไร อ๋ออุปกรณ์ เสร็จยังนายสนาม
ยัง
ยังเหรอ
เลย
ยังเลย เอ๊ะ เสร็จยัง เสร็จยัง
ฉันขอที่นั่งก่อนนะ
เอามาที่นั่งมา ได้ยัง ได้ยัง
หนึ่ง
โอ้โหนายสนาม
สอง สามไป
โหมีด้วย โอ้มีนี่ด้วยเหรอ มีปืนเหรอมาแล้วนะ เอายัง
หนึ่งสองสามไป
ไปเลยนะ
ไปไปไป
อ้าวไม่ลง
เอาใหม่
เอาใหม่
ฉันต้องหาช่องใช้จาน
นายสนามเก็บไว้ดินายสนามเก็บลูกบอล นายสนาม เอาอีกไหมหนึ่งสอง
ลูก ทำ
โอ้ยไม่โดนเลย นายสนาม ยิงเอายัง
หนึ่งสองสาม
ไป ไม่ลงเลยไปนู่นเลย
หนึ่ง สองสาม
one two three ดิภาษาอังกฤษดิ
หนึ่งสองสามไป
เอาไหม เอาภาษาอังกฤษ โอ้ย เอา เอา นายสนามพูดดิพร้อมยัง
หนึ่งสองสามไป ปิ้ว
ปิ้วโอ้ยไม่โดนเลย เอา
ฉันจะตีฉันจะตี
เอาเธอตีเอาเธอตีตาเธอทีนี้ฉันจะพูดนะ one two three โอ้ยไม่โดน
นายนั่งลงตรงนู้น
โอ้ ฉันนั่งลงแล้วอ้าว one two three โอ้ยเอามาตีผิดข้างอยู่ฝั่งนี้ดิ
เอาป๊าป๊า
เอามาเหยียบใหม่ เหยียบใหม่เลย เหยียบใหม่เลย ตีทางโน้นแหละถูกต้อง
ป๊าป๊า
เอา one two three
ขยับให้หน่อย
เอาดิเอา โอ้ย โอเค จบด้วยท่านี้เอาอีกลูกหนึ่งเอาเบาๆดิธันย์ดารินทร์ เธอนี่รุนแรงจังเลยเหยียบเบาๆมันก็พังหมดสิถ้าเธอทำงั้นน่ะ เอาอีกลูกหนึ่งตีอีกลูกหนึ่ง ตีทางนี้ดิไม่นั่งตีได้ยังไง โอ้ตีทางนี้ ซ้ายมือ ทางนี้ทางนี้ left side โอเค โอ้โหนั่งตีเลยเหรอ โอเค ได้เพลงยังแต่งเพลงเสร็จยัง
ยัง
แต่งเสร็จแล้วก็ร้องให้ฟังด้วย อ้าว มันสัญลักษณ์อะไรของเธอ เอาแต่งเพลง
ฮะนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เราเอาแต่งเพลง แต่งเพลงอะไรร้องเพลงให้ฉันด้วย ร้องเพลงให้ฉันฟัง ฉันจะได้ฟังเพลงเธอร้องไหมเนี่ย โอ้เขียนเต็มหน้าเหรอ วีตัวเดียวนะ เสร็จยังเพลงเธอ เขียนเสร็จยัง แต่งเพลงเสร็จยัง จะได้ฟังไหมเนาะ เอ๊ะ ได้เวลานอนยัง เดี๋ยวไปอ่านรามเกียรติ์แล้ว เสร็จหรือยัง คุณครู สวัสดีค่ะก่อนวันนี้ปาร์ตี้ขนมวันศุกร์ วันสุดท้ายปาร์ตี้ <coughs> ไปแล้ววันสุดท้ายปิดเทอม ปาร์ตี้ขนมเด็กๆ บรรยากาศ
จริงใจ
กี่คน ว้าววันนี้ปิดเทอม
สองคนเอง
ทางนี้เลี้ยวขวา
จริงใจมีวันเกิดเจอเจ้าก็มีวันเกิด
ว้า
เจเจอเอาเค้กกับยังไงเอาเค้กสอง
ว ว้าว
ตัวเลย
โอ้ เท่จังเลย ใครทำให้น้ำมงกุฎ
คุโย
ไหนใส่ยังไง ว้าวเป็นเจ้าหญิงเลยจบแล้วจบอนุบาล1 แล้ว
แต่ฉันไข่คอมันลึกไปเข้าเลย
ลา
แต่มันแน่นเข้าเดีย
จบ วันนี้ปาร์ตี้อะไรนะปาร์ตี้ขนมได้ขนมเพียบเลยโอ้โหขนมเพียบเลย
ปาร์ตี้ต้องเอามาขนมเพียบดิ
โอ้กินหมดกันไหมอ่ะ
หมดดิ้
โอ ยเพื่อนทุกคนให้มาใช่ไหมเนี่ย พลอยให้โดนัทเนาะกินโดนัทมีใครกินโดนัทเธอไหมหมดไหม
ไม่มีใครเลย
มีใครกินโดนัทเหรอ
ไม่มีใคร
ไม่กินเลยเหรอ
แต่น้องพลอยเอาเค้กมาให้ป๊าป๊ากิน
อ๋อใช่ไหนเค้กของใครมันเกิดใคร
กินไปก่อนไหม
ได้ดิกินก่อนแล้ว
กลับบ้านก่อน
หรือกินเลยแหละ กินก่อนไหมหรือยังไง
กินก่อน
กินก่อนนะโอเค วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อ๋อปิด จบอนุบาล1เลยสิ เราไปดูผลงานอนุบาล 1 ปีขึ้นอนุบาล2
กินกันไหม ไม่มีใครกินโดนัทของหนูเลย
ทำไมอ่ะ น่าเสียใจใครเอาไปล่ะทีนี้ให้ใครแบ่งให้เพื่อนรถเลยอุ้ยดอกนี้สวยมากเลย
ป๊าป๊า ดอกน้ำพลอยสวยไหม
สวยดิอันนี้ก็สวยนี่ โอ้ดอกสวยๆเลยดอกนี้ยิ่งสวยนี่ดอกนี้สวยมากเลย สวยจังเลย
ป๊าป๊ามาช่วยกันรดก่อนดิ
เอาเธอดิดอกไม้เธอเธอก็รดสิ เอารถ
เป็นดอกไม้ด่ะ
จับหัวนั่นแหละ นั่นแหละจับสองมือรถ เลิกเรียนวันสุดท้ายแล้ว
มันจะรดแรงไปหน่อย
จบอนุบาล1แล้ววันนี้ปาร์ตี้ขนมเหรอ โอเค
แล้วทางนี้
เติมไหม ทางนี้ดิเออทางนี้เอา เยี่ยม พอแล้วรถทุเรียนไหมล่ะ
ของฉันสวยไหม
สวยดิ มาป้าเติมให้
แต่น้ำของฉันหมดแล้วว่า
เติมให้เดี๋ยวเติมให้
ไปเติมให้หน่อย
เย้ไม่เติมให้เหรอ
ฉันว่าทางนี้อะ
รถหน่อยนึงไปนู่นด้วย ไปเลย รถ ดอกเบญจมาศดอกอะไรนะไม่รู้ สวยด้วยรถไปด้วยด้วยพอแล้วมีทุเรียนค่ะโตแล้วเนี่ย2 เม็ดแล้วยังไม่ถึงปีเลยนะ2 เม็ดแล้ว เยี่ยม รถ
น้องฉันหมดแล้วอ่ะ
เอาอีกเหรอ พอละมั้ง
ตอ งอ่ะ
พอยัง
นายนี้
เอายัง
นายหญิง
จะเอาอะไร
ถึงน้องพาจะ
ไปตักดินขุดดิน ไปพรวนดิน ได้พรวนแล้วพาพรวนเสร็จแล้ว
ไม่ต้องห่วงน้องพลอยคนให้
เย้ไปขุดหลุมเป็นหลุมทำไมไม่ต้องแล้วพอแล้ว
น้องพลอยพวงให้ พวงให้
เย
น้องพลอย้พวงให้
พลอยเห็นไหม นี่ข้าวโพดพลอยที่พลอยปลูกเนี่ย งอกแล้ว4 วันงอกแล้วเนี่ยอันนี้ก็ข้าวโพดพลอยข้าวโพด ข้าวก่ำอันนี้ทุเรียนพลอยนะคะเนี่ย
กี่วันก็งอกแล้วดิ
สวยเลย อันนี้ย้ายมาจากโน่น ต้นนี้ก็ย้ายมา ต้นนี้ก็สวยนะคะ สวย
ตายอ่ะ ตายอ่ะ
ว้าวเธอไปตีข้าวโพดฉันได้ยังไง
น้องพ่อตีที่พื้นอยู่นะ
น้องเขาไปตีข้าวโพดทำไมแล้วเธอ โอ้แย่เลยทีนี้
มันต้องรดน้ำนะ
ลดแล้ว เธอไปตีมุ่นอุยปุ้ยเลยเห็นไหมเนี่ย มุ่นอับยับเลยโว้วธันดารินเธอเนี่ย แย่เลยนะเนี่ย อุตส่าห์ปลูกแล้วก็ไปตีมันมันจะเกิดไหมทีเนี่ย มันจะเกิดไหมล่ะ
ไหนขอดูก่อน
ป้าใส่ปุ๋ยนะไม่ใส่ปุ๋ยข้าวโพดเธอ ข้าวโพด อันนี้ก็ ทุเรียน ตักอะไรอีกตักว่าเบาตักใส่เหรอ ระวังมันไม่ตักใส่โคลนแล้วไม่เอาแล้ว อยากเล่นดินไม่เอาไม่เอาไม่ตักใส่ไม่ตักใส่ไม่ตักใส่
น้องพลอยตักใจ
ไม่โนนไปตรงนู้นเดินไปเดินไปต้นไผ่นั่นไป เอ๊ ทางนู้นน่ะไปดูต้นนู้นตักทางนู้นถ้าจะตักทางนู้นเดินไปตรงไปไม่เอาทางนี้ทางนี้
น้องพลอยต้องเอาดิน
ดินทางนู้นดินเยอะแยะเลย อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้4 เดือนค่ะ อันนี้อยู่ใกล้กอไผ่
ป๊าทำตรงนี้แม่
กอไผ่งำ <laughs> กอไผ่งำเลยต้องมาขุด
ตรงนี้แม่ ทำไมป๊าป๊าถึงเอาอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ รากไผ่มากินทุเรียนไม่โตเลย
ฉันช่วย
งำทุเรียนเนี่ย
ไอ้นะ
ตักไป ตักไปเทนโคนนู่นน่ะได้ตักลง
น้ำพลอย
ต้องมาขุดร่อง
ทำไม่ได้
รากไผ่เต็มเลย
ว่ามันไปใกล้ๆเอง
ต้นนี้อยู่ปลูกใกล้กอไผ่เกิน ครับ เห็นเอาไปแล้วมา ครับ เราเก็บได้เหรอ เมื่อกี้เราไปซิ่งมา เราเก็บเต่าได้อะ ใช่ไหม
ว้า
น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
เอว
จับไหมกล้าจับไหม จับได้ จับทางนี้ จับทางนี้ เย้ ขับแว้นมอเตอร์ไซค์ไปเจอเต่า ภาษาอังกฤษว่าไงเต่า
เท่าโถ
เยี่ยมมากเลย เอาไปปล่อยไหม มันชื่ออะไร ตั้งชื่อมันก่อน ชื่ออะไร
ชื่อว่า ลิง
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 อ๋อ ลิง ลิงน้อย จับได้ไหมพอจับได้เห็นไหม มันก็น่ารักนะ
แต่มันไม่ ยื่นอะไรออกมาเลยอ่ะ
นี่หัวมันไง หัวมันเห็นหัวไหม
ทำไมมันไม่ยื่นอะไรออกมา
เนี่ยจะเดินอีกเดี๋ยวดิ มันจะเดินไหม ติ้งติ้งติ้ง แย่ตูดมัน ทำไมแย่ตูดมันก็จะเดินมันจะเดินไหม เดินไม่เดิน เดินไม่เดิน เดินไม่เดิน
ไอ้ฉันเอง
ไว้หมด เอาแย่ดิ จะเดินไหมล่ะ
ลิง
เราปล่อยได้ไหมอ่ะ มันจะลอยน้ำไหม
เดินเดิน
<laughs> จะตื่นได้ไงเดินนี่บอกให้มันเดิน
เดิน เดิน
เดินเดินเดิน
ทำไมมันไม่เดิน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเนาะไปเจอเต่าเนาะเต่าน้อยใช่ไหม
นายเหยียบมันหรือเปล่า
ไม่ได้เหยียบเลย ต้องตักน้ำมามันลอยน้ำได้ไหมดูดิเจ้าลอยน้ำได้ไหมโชโชมันชื่ออะไรนะชื่อลิงเหรอ
ไม่จริง
ลิงมันจะลอยน้ำได้ไหมเธอ ดูดิ
เข้าเลย
มันจะลอยไหม มันจะลอยไหม
เดี๋ยวเข้าใส่เร็วเข้า
มันจะลอยไหมลิง ลิง
มันจะกลับ
ไม่กัดหรอกเราเก็บได้ข้างทางนะคะ มันจะลอยไหมเพื่อนมันจะลอยไหม
ลอยอยู่
เฮ้ย เอามันไม่ลอยเธอ
แต่มันลอยน้ำได้นะ
เออมันทำไมไม่เดินล่ะเธอ เดินเดี๋ยวนี้บอกดิ ว่ายน้ำฉันดู <laughs> เอา มันไม่เดินเหรอ
ถังมันขยับเอง
เหรอ เป่าแรงดิเป่าแรง เป่าแรง เป่าแรงมันจะได้ออกมา <laughs> เป่าอีก เอาเป่า <laughs> เป่าแรง โอ้เป่าแรง โอ้โชโชลิกชื่อลิกเหรอ เต่านินจา เห็นไหมเพื่อนเต่านินจา
เอาจะดับไม่ได้
ฉันทำไม่ได้เหรอ มันจะกลับหัวได้ไหม เราหงายท้องมัน มันจะว่ายให้เราดูไหม มันนิ่งเลยอ่ะมันนิ่งเลย
อะไร
มาปล่อยเต่าค่ะ มันจะลงไหมล่ะเธอ
ป๊าไปทะยาวแล้ว
มันยังไม่เดินไปให้มันเดินลงไปไง มันจะเดินไหมเธอ
ใส่เมนูก็ได้ ติดถั่ว
เดี๋ยวไม่ดึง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 
ได้
เดี๋ยวต้องรอมันให้มันเดินลง พลอยมาปล่อยเต่าค่ะ เก็บได้ข้างทางเนาะ
ต้ม
โจโจ้ ตรงยัง
เร็วเข้า
เดินเลยลงไปเลย
เร็วเข้า ทำไมเขาไม่ลงอ่ะ
เออก็รอเนี่ยมันไม่รอมลง ไปแล้ว ลงไปเลย
ลงไปก่อนนี่
มีน้ำให้เล่นด้วย ลงไปเลย
สะใจเลยนะ
ไปนะสายใหญ่ไหม
เนี่ย มีของเล่นให้หลบ
อ๋อลงไปว่ายน้ำ อ๋อมีน้ำให้เล่นใช่ไหม
มีของเล่นให้หลบอ่ะ
อ๋อเธอไม่ยังลงไปอีก ลงไปได้แล้วบอกว่าเดี๋ยว
ฉันไม่รู้อ่ะ
อือฮึ
มีของเล่นให้หลบด้วย
อ๋อ
นั่นเพื่อนมันแน่
ว่ายอะไรอ่ะ
ๆเพื่อนมันแน่ๆนั่นเพื่อนแน่
เพื่อนเต่าเหรอโทโทเหรอ อ๋อ
นั่นเพื่อนของมันแน่
เออ
เพื่อน
รอ ตามคิว